เรามาถึงบริเวณผาลิงหาวหรือว่าผาสองฟานนะครับเราก็จะมาทำการปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาป่าชุมชนภูตะเภานะครับ ที่เขาได้มานะครับ เป็นมะค่าแต้เป็นประดู แล้วก็เป็น สะแบงนะครับ หมากไว้นะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเนาะนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นป่าคล้ายๆป่าดงดิบนะครับ พอเสร็จจากจุดบริเวณนี้เราจะไปเฮ็ดฝายชะลอน้ำบริเวณซัมเมกหรือว่าซับเมกนะครับ มาที่ใดมาเที่ยใดเราก็ต้องมาปลูกต้นไม้นะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่า มันก็มีคนทำร้ายก็ต้องมีคนอนุรักษ์นะครับ จิตอาสา ก็ต้องมาอนุรักษ์ป่าชุมชนไว้ให้ลูกให้หลานเนาะนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้ขึ้นมานะโอ้สวยงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นเนี่ยไป นะครับสวยงามสวยงามสวยงาม นี่ครับมื้อนี้ลมบ่แรงนะครับ มารอบที่แล้วลมมันแรงนะครับมึงครับพี่น้องครับ
สวยงามมาก
สุดยอดนะครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณบ้านโจดนะครับตำบลสามสวน แล้วก็
ถ้าผู้ใดมาเที่ยวภูตะเภาต้องเลยขึ้นไม้ฮ้อนนี่
บริเวณนี้ก็ ครับโอเคครับถ้าผู้ใดมาบ่ฮอดก็แปลว่า
เพราะว่าจะเป็นบทพิสูจน์ ยังมาบ่ถึง
มาบ่ถึงนะครับ นี่นะครับ บริเวณ
ไทยเห็นหินเลยครับมันนี่สร้างยังไงสร้าง
ครับ นี่ซับขมิ้นโอ้นี่ไอ้วัดดอนมะแกงครับ
วัดดงมะแกงของขี่รถไก่เนี่ย
ครับนี่ครับ นี่นะครับบริเวณวัดดอนมะแกง อันนี้ก็วัดป่าดอนนาคำเขานะครับ นี่ก็โคกสะอาดนะครับ
นะตรงน้ำเนี่ยไปหันมากับตรงน้ำจอดอยู่ให้น้ำเนี่ย
บริเวณผาลิงหาวหรือว่า ช่องซองฟานตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเดินนะครับ เพราะว่าพานรุ่นเก่าเพิ่นขึ้นมาซองฟานนะครับ นี่ครับ
ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้านรูปรอ
อ่ะ หนึ่งซอง โอเคครับ ขอบคุณครับ
คนมาให้ ยกโป้ไปเลย